เชิญครับ
คุณภรรยาครับ คุณขึ้นรถผู้ชายคนอื่นแบบเนี้ยมันดูไม่ดีมั้งครับ
คุณไม่มีสิทธิ์มาห้ามฉันนะคะ คุณสามีเก่า
ต่อให้เราหย่ากันแล้วอ่ะคุณก็ไม่ควรทำแบบนี้นะครับ
ฉันจะทำอะไรก็สิทธิ์ของฉันนะคะ
นี่คุณครับ ผู้หญิงเขาไม่สนใจเนี่ย คุณหลบไปเถอะ
ถ้าเขาไม่สนใจผมอ่ะเขาคงไม่หาแฟนใหม่หน้าเหมือนผมหรอก
ผมว่าไม่เหมือนนะครับ ผมหล่อกว่าคุณตั้งเยอะ
ท่านประธานครับ นี่ขนาดหย่ากันไม่กี่วัน คุณผู้หญิงก็ลืมท่านไปซะแล้วครับเฮ้ยไม่น่าเลยครับท่าน
นี่คุณหุบปากไปเลยนะถ้าคุณยังมาว่าคุณผู้หญิงอย่างนี้อีกอ่ะคุณโดนหักเงินเดือนแน่
ครับ
ใครมาทิ้งขยะหน้าห้องอีกเนี่ย นิสัยไม่ดีเลย นี่คุณทำไมทิ้งขยะแบบนี้คะ
แล้วจะทำไม
เอามานี่
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
พวกคุณเอาขยะมาทิ้งหน้าห้องฉันจนฉันเดินเข้าห้องไม่ได้แล้วนะคะ
ก็จะทำไมอ่ะก็อยากจะทิ้งตรงเนี้ย
แล้วยังไม่พอนะ ยังเอาผ้ามาตากไว้ตรงนี้อีก นี่คุณยังมีความเกรงใจบ้างไหมอ่ะ
แล้วจะเกรงใจทำไม คอนโดออกจะใหญ่โต
ใช่ทางเดินก็ทางเดินส่วนรวมอ่ะจะทำอะไรก็เรื่องของฉันป่ะ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดแบบนี้นะคะ
ทำไมพวกฉันถึงไม่มีสิทธิ์เธอมันแค่ผู้เช่า ส่วนพวกฉันน่ะมันเจ้าของห้องชุด ใครกันแน่ที่ไม่มีสิทธิ์พูด
พวกคุณทำแบบนี้ฉันจะไปฟ้องนิติ
ไปเลยอีขี้ฟ้อง ฉันไม่กลัวแกหรอก
ท่านประธานครับ คุณผู้หญิงแย่แล้วครับผม
ขี้ฟ้องดีนะ
นี่คุณทำอะไรของคุณอีกเนี่ย ก็ว่าทำไมพัสดุที่ส่งมาพังหมดเลย
สมน้ำหน้าใครบอกให้ผู้เช่าอย่างเธอมายุ่งเรื่องของฉัน
แต่คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ
ฉันอยากจะทำนะแล้วทำไม
ฉันจะโทรฟ้องเจ้าหน้าที่
เธอกล้าเหรอ คุณเป็นใครเนี่ย
ผมก็เป็นคนที่เอาเงินมาให้คุณไงครับ
นี่เงินค่าอะไรอ่ะ
ค่ารักษาพยาบาลนะครับ
โอ้ยคุณคุณต่อยผมทำไมเนี่ย
คุณทำอะไรเนี่ย คุณน่าจะรู้ตัวนะครับ
ผมทำอะไรให้คุณ
คุณไม่ได้ทำอะไรผม แต่คุณทำร้ายผู้หญิงคนนี้ ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบมันก็เรื่องของคุณ
อย่าให้ผมเห็นหน้าคุณอีกนะ บายหยี
ท่านประธานครับท่านประธานมาช้าไปครับคุณผู้หญิงกำลังจะโดนแย่งไปแล้วนะครับ
ถ้าไม่ใช่เพราะผมกลัวคุณมีอันตรายอ่ะ ผมคงไม่ปล่อยคุณไปแบบนั้นหรอก
ท่านประธานครับผมเข้าใจครับ
นี่คุณ คุณอยู่คนเดียวมันอันตรายนะ คุณไม่คิดจะหาคนมาดูแลหน่อยเหรอ
ฉันเพิ่งหย่ามา ยังไม่คิดจะมีใครหรอก
เคยมีคนบอกผมนะครับว่า ถ้าอยากลืมรักเก่าให้เร็วอ่ะ คือการมีรักใหม่ให้เร็วที่สุด
เฮ้ย ใครมารีโนเวทบ้านตอนนี้เนี่ย นิสัยไม่ดีเลยต้องไปจัดการหน่อยแล้ว
เดี๋ยวก่อนคุณ รอดูอีกสองสามวัน
ก็ได้ค่ะ คุณรู้ไหมว่าทำเสียงดังรบกวนคนอื่นอ่ะมันผิดกฎหมายนะ
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน นี่มันห้องของฉันนะ
นี่จิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะห้องข้างบนก็นักศึกษาห้องข้างล่างก็คุณป้า
แล้วไงอะ
พวกเขาต้องการการพักผ่อนคุณทำเสียงดังแบบเนี้ยพวกเขาจะนอนยังไง
ไม่ได้พักผ่อนก็เรื่องของเขา ถือว่าเป็นความซวยของเขาแล้วกัน
นี่คุณ
ส่วนเธออะเตรียมตัวประสาทกินได้เลย
คนที่จะประสาทกินเนี่ย น่าจะเป็นพวกคุณมากกว่านะครับ ตอนนี้ห้องข้างบนกับห้องข้างล่างคุณเนี่ย ผมซื้อหมดแล้ว ผมจะให้พวกเขาเนี่ยเจาะฝาผนังทั้งวันเลย แล้วมาดูกันว่าใครกันแน่ที่จะประสาทกิน
คุณบอกว่าผมไม่เกรงใจเพื่อนบ้าน และที่คุณทำแบบเนี้ยมันเกรงใจเพื่อนบ้านบ้างหรือปะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เพื่อนบ้านเนี่ย ผมให้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว มีแต่พวกคุณเท่านั้นแหละที่จะได้ยินเสียงนี้
เราก็เป็นเพื่อนข้างห้องกัน ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยคุณ
อยู่ๆก็มาเป็นเพื่อนข้างห้องเฉยเลย
แล้วอีกอย่างนะ ห้องที่คุณซื้อคุณก็ไม่ได้อยู่
แล้วยังไงครับ
ก็ผู้หญิงคนนี้ไง เขาก็ได้รับผลกระทบด้วย
คุณคิดว่าผมซื้อห้องที่นี่ได้ จะไม่มีปัญญาซื้อที่อื่นหรอครับ คุณ นี่คือกุญแจบ้านที่ผมมี คุณก็เลือกสักหลังสิ ต่อไปคุณจะได้ไม่ต้องมาเจอคนแบบนี้อีก ไปเถอะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง คุณอย่าคิดนะครับ ว่าคุณจะขายห้องนี้ได้อะ
ทำไมอ่ะ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ห้องเสียงดังแบบเนี้ย ใครจะซื้อล่ะครับ
ท่านประธานครับตอนนี้พวกมันก็ถูกจับหมดแล้วนะครับท่านประธานก็ปลอดภัยแล้วครับเมื่อไหร่ท่านประธานจะมารับคุณผู้หญิงกลับมาครับ
เรารีบลงมากันเถอะ
ครับท่านประธาน เอ้านั่นคุณผู้หญิงนี่ครับท่านประธาน
นี่ยาหยี ต่อไปบ้านของผมเนี่ย ก็คือบ้านของคุณนะ
วันนี้อาจจะเป็นวันของนายนะ แต่ต่อไปอ่ะฉันจะเอายาหยีคืนมาให้ได้เลย